ครับผมจักรยานไฟฟ้า สกูตเตอร์ไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ร้านเจนุช คอมโก้เซียรังสิตนะครับ วันนี้ต้องขออภัย FC นะครับ เนื่องจากไม้กันสั่นผมพังนะครับ ผมใช้ไม้ถือกล้องอาจจะเขย่าเขย่า ตาลายไปบ้างต้องขออภัยนะครับ ผม เจ๋งไปแล้วครับ ไม้กันสั่นผมอาจจะไม่ smooth นะครับ ด้านหน้านี่คือมอเตอร์ไซค์นะครับ อยู่ที่ร้าน เจนุชนะครับ สกูตเตอร์ไฟฟ้า by เจนุชนะครับ วันนี้ลูกค้าก็เต็มร้านนะครับ ลูกค้าเยอะมาก เจสวัสดีครับ สวัสดีครับ พอดีไม้กันสั่นตัวนั้นเจ๊งเลยต้องใช้ตัวนี้แทนก่อนอาจจะสั่นนิดนึงเจ้ วันนี้ลูกค้าเยอะเหรอโอ้วันนี้ทำไมสวยเป็นพิเศษ
พูดอย่างนี้เขินเลย
รู้สึกแก้มแดงแก้มแดงเลย
<laughs> เขินเลย
เมื่อกี้กำลังต้อนรับลูกค้าเหรอ
ค่ะ ก็ลูกค้าถามก็อธิบายไปเรื่อยอะค่ะ อธิบายลูกค้าสนใจตัวไหนแบบไหนเราก็ต้องอธิบายเนาะ
อ๋อคือช่วงหลังนี้รู้สึกจะมีคอมเมนต์ถามเกี่ยวกับจักรยานมาเยอะ ก็เลยต้องมาอัปเดตร้านเจนุชสักนิดนึงนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ ลูกค้าเขาบางคนเขาก็บอกช่วงนี้พี่พจน์ไม่มาเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกอ๋อนานๆมาค่ะ เดี๋ยวลูกค้าเบื่อ <laughs> ค่ะ
อ๋อครับผม พอดี คอมเมนต์เยอะคอมเมนต์เยอะเลยต้องมา
จ้ะ คราวที่แล้วเรามาเราไม่เจอตัวนี้เนาะตัวนี้นะคะไหนไหนลูกค้าซื้อแล้วนะคะตัวนี้ลูกค้าซื้อแล้วขอ present เลย
ตัวไหนตัวนี้ ขออภัยนะครับต้องขออภัยนิดนึงวันนี้ ไม้กันสั่นพังก็เลยต้องใช้ตัวนี้
ขอ present เลยนะคะตัวนี้เป็น SKS Z2 ตัวจดทะเบียนได้ของไลออนนะคะ
อ๋อครับผมเดี๋ยวนะครับ
คราวที่แล้วมาไม่เจอ เพราะว่าสินค้าหมด
ผมไม่ค่อยชิน
ตอนที่พี่พจน์มามีแต่ตัวไม่จด แต่รอบนี้เป็นตัวจดนะคะพอดีของมาพอดี
ตัวจด
แล้วก็
อ๋อ
อันนี้ลูกค้าซื้อแล้ว ลูกค้าซื้อแล้วค่ะกำลังรอส่งแถวสายไหมนะจ๊ะกำลังรอส่ง
ครับ ตัวนี้เท่าไหร่เจ๊
ตัวจด SKS Z2 นะคะ ที่อื่นขายกันอยู่ประมาณ 42,000 43,000 นะคะ ดูในเว็บได้นะคะ แต่นุชขาย 39,900 รวมจดทะเบียนเรียบร้อยค่ะ 39,900 รวมจดค่ะ ฮะ นี่พี่พศ <laughs> ลูกค้าบอกว่าทำไมดูใน YouTube นุชแก่จังตัวจริงไม่แก่เหมือนใน YouTube นะ หลายคนแล้วนะ
อยู่ใน YouTube ถ่ายภาพไม่สวยใช่ไหม
<laughs> นุชก็เลยต้องโทษบอกว่านุชก็เลยบอกอ๋อกล้องพี่พศทำให้นุชแก่ <laughs> เดี๋ยวถ่ายตามสบายเลยค่ะอันนี้ลูกค้าซื้อแล้ว
อ๋อครับเดี๋ยวตัวนี้ โอเคครับ
แต่ว่ามีครบสีให้เลือกเลยนะคะสเป
เดี๋ยวเจนุช อธิบาย สเปคนิดนึง
คนะคะ SKS Z2 สเปคล้อมอเตอร์ 2,000 วัตต์ค่ะ
ผมเบื่อกล้องผมมากมันสั่น
ฮะ ตัวนี้ 2,000 วัตต์นะคะ
ครับผม
เป็นดิสเบรกหน้าหลังนะคะ ดิสเบรกหน้าหลังโช้คน้ำมันนะคะ ดิสน้ำมันนะคะ
ครับผมต้องขออภัย
ล้อ 2,000 วัตต์เลยค่ะ ล้อ 2,000 วัตต์ ตัวนี้ล้อ 12 ด้วยนะคะ ตัวนี้เขาเรียกล้อ 12 ค่ะ ล้อ 12 เพราะว่าถ้ารถปกติทั่วไปจะล้อ 8 ล้อ 8 แล้วก็ล้อ
ล้อ 12นะครับ จะล้อ 8
10 เนาะ
ล้อ 10
ล้อ 8 ล้อ 10 ตัวนี้ล้อ 12 12 เท่ามอไซค์เลยค่ะ
แต่อันนี้ 12นะครับ
12 เท่ามอไซค์เลยเนี่ยสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวนุชขออนุญาตลูกค้า
เดี๋ยว โอเคครับ
เปิดไฟนิดนึง เปิดไฟนิดนึงเนาะเพื่อที่จะดู อันนี้ไหนๆลูกค้าซื้อแล้วขอลูกค้ารีวิวแป๊บหนึ่งกำลังจะส่งแล้วแหละกำลังจะส่งแล้ว <laughs> พอดีลูกค้ารถกำลังจะมารับพอดีค่ะ
อ๋อไฟหลังครับ
นี่ไฟท้ายสวยมากเลยนะคะ ชื่อรุ่น SKS Z2 นะคะ รุ่นจดทะเบียนได้นะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดโทรมาให้บอกว่า SKS Z2 ตัวจดทะเบียนได้ของ Lion นะคะ
ครับผม
มอเตอร์ 2,000 วัตต์ค่ะ
ครับผม
จ้ะมอเตอร์ 2,000 วัตต์เนาะ
ก็คือจดทะเบียนก็เดี๋ยวเจ๊กล่าวนิดอีกนิดนึงครับจดทะเบียน
จ้ะ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าเอาบัตรประชาชนให้นุชแค่ใบเดียวค่ะ
ครับ
ราคานี้รวมจดให้เลยค่ะ
โอเคครับ
ค่าจดทะเบียนก็จะอยู่ประมาณ 2,500 บาทเนาะค่าจด จ้ะ แต่ถ้าลูกค้าไม่จดก็ลดไปเลย 2,500 บาท
ลายเจ๊อะไรนะ
ID Line นะคะ ID at sign มีตัว at sign นะคะ 324 EWMLL
โอเค
at sign 324 EWMLL นะคะค่ะ หรือจะโทรมาหานุช 0816877249 ค่ะ
ครับผม
จ้ะ
โอเคครับ
เนี่ยดูไฟหน้าค่ะ สวย
ดูไฟหน้านิดนึงนะครับ
ไฟหน้าค่ะ นี่ค่ะ นี่สวยนะคะ ตัวนี้ไฟหน้าเปิดไฟให้ดูค่ะ
ไฟหน้าโฉบเฉี่ยว
เปิดไฟให้ดูแล้วเปิดมีไฟผ่าหมากด้วยเนาะไฟผ่าหมาก
อ๋อไฟ
ไฟผ่าหมากก็มีนะคะไฟเลี้ยวสวยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวตึงนะตอนนี้เลยค่ะ ตัวตึง <laughs> ตัวตึงของไลออนเลยค่ะ
ผมเดินมากไป โอเคโอเคเจ๊เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมเปลี่ยนตัวนี้แป๊บหนึ่ง
จ้า ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว ไม่จดทะเบียนเนาะสมมติลูกค้าบางคนเขาไม่อยากจดใช้ในหมู่บ้านเฉยๆขี่ไปใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยตามทรงตามซอยนะคะ ก็คือจะมีรุ่นตัวนี้ที่ไม่จดทะเบียนนะคะ แล้วรถที่ร้านนะคะ ส่วนใหญ่ที่นุชเอามาตอนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นรุ่นกล่องแต่งค่ะ กล่อง EM 50นะคะ เป็นรุ่นกล่อง EM 50แล้วก็ล้อ YM 2,500 วัตต์นะคะ ล้อ YM 2,500 วัตต์ ตัวนี้จะเป็น Lion Luna นะคะ กล่อง EM 50ค่ะ Lion Luna กล่อง EM 50นะคะ แล้วก็ล้อ YM 2,500 วัตต์นะคะ ตัวนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็น Lion Z1 นะคะ หน้านี้จะเป็น Z1 หน้า Z1 กับหน้า E2 นะคะ จะเหมือนกันนะคะ นุชจะขายเป็นกรณีเหมือนกับว่า ถ้าเรียกก็เรียกว่า Gen 2เนาะเพราะว่าอะไรทำไมถึงเรียก Gen 2 Gen 1เนี่ยเขาจะเป็นกล่องธรรมดาล้อธรรมดา แต่ถ้า Gen 2ก็คือจะเป็นกล่อง EM ค่ะเขาเรียกกล่อง EM กล่อง EM 50 EM 70แล้วแต่ว่าเราจะมาเป็นกล่อง EM 50หรือ EM 70นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น Z1 EM 50ล้อ12นะคะล้อ12ค่ะสังเกตได้ว่าถ้าเราถ่ายไกลนิดนึงเราก็จะเห็นว่าล้อ2อันนี้ไม่เท่ากันเห็นไหมคะล้ออันนี้กับล้ออันนั้นจะไม่เท่ากันเนาะเนี่ยอันนั้นล้อ10อันนี้ล้อ12ค่ะล้อ12ก็จะเท่ากับ ตัว SKS Z2 ตะกี้เลยนะคะหน้าตาก็หน้าตาเหมือนกันกับ SKS Z2 เลยนะคะอันนั้น
ตัวนี้จดไม่ได้ใช่ไหมพี่
ค่ะ Z2 ก็คือจดได้ Z1 คือจดไม่ได้แค่นั้นเองค่ะต่างกันตรงที่ว่าตัวนี้จดไม่ได้แล้วเป็นกล่องแต่งด้วยค่ะ นี่ค่ะ สวย ค่ะตัวนี้เรียกZ1 ค่ะ Z1 กล่อง EM ค่ะ
โอเคเจ๊เราไปตรงไหนต่อครับ
จ้ะ ตัวนี้จะเป็น Luna แล้วก็อันนี้ Z1 เนาะแล้วส่วนด้านนี้จะเป็น Q1 ค่ะ Q1 ตัวมาใหม่นะคะตัว 2,000 วัตต์ เนี่ยค่ะ
กล้องผมก็ขัด
เดี๋ยวนะ Q1 2,000 วัตต์ค่ะ ตัวนี้เป็น Q1 2,000 วัตต์นะคะ Q1 2,000 วัตต์ตัวไม่จดนะคะถ้าเป็นตัว Q1 ตัวจดจะเรียกว่า Q1 Smart ค่ะ Q1 Smart ค่ะนี่ค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมไม่จดฝั่งนี้จะเป็นฝั่งนี้ของนุชทั้งหมดเลยนะคะจะเป็นรุ่นไม่จดทะเบียนค่ะแต่ถ้าฝั่งนู้นจะเป็นรุ่นจดทะเบียนค่ะถ้ามองไปไกลๆฝั่งนู้นเนาะจะมีเวสป้าเมอร์คิวรี่จะมี Q2 มี Q1 แล้วก็มี SKS Z2 เนาะ
ครับผม
ตัวจดทะเบียนจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
ตัวที่เราจดทะเบียนนะครับอันนี้คือไม่จดทะเบียนนะครับฝั่งนี้นะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่เนี่ยค่ะไม่จดก็จะมี1รุ่น2รุ่น3รุ่น4รุ่น5รุ่นนะคะ
5 รุ่นนะครับทั้งหมด5 รุ่น
จนมาถึงอันนี้ F9 นะคะ F9 จะมี U-Box ข้างหลังนะคะ F9 ส่วนตัวนี้เรียกว่า Q6 ค่ะ Q6 นะคะก็ Q6 ก็จะอยู่ไม่ถึง 25,000 นะคะไม่ถึง 25,000 ใช่ค่ะล้อ
ตัวนี้ไม่ถึง 25,000 นะครับ
2,000 วัตต์เหมือนกันนะคะล้อ 2,000 วัตต์นะคะตัวนี้ 2,000 วัตต์แต่เป็นล้อธรรมดากล่องธรรมดานะคะเขาเรียก Gen 1ค่ะก็คือกล่องเดิมล้อเดิมเนาะแต่ถ้า Gen 2เนี่ยก็คือทำไมถึงเรียก Gen 2เพราะว่าถ้า Gen 1คือกล่องเดิมล้อเดิมแต่ถ้า Gen 2คือกล่องอะไรกล่อง EM ล้อ YM ก็คือกล่องแต่งล้อแต่งเนาะค่ะกล่องแต่งล้อแต่ง